สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ เป็นยังไงเนาะ สวัสดีปีใหม่คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านฟื้นกันไปเนาะแม่เมื่อคืนนี่เด็กบ่ค่ะเมื่อคืนในบงกระทาเข้าดาวจนเด็กคือกันค่ะ เที่ยงคืนนะคะเพิ่งตื่นบัดนี้มื้อนี้ตื่นสายในเล็กน้อยบ่รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่ตื่นหรือเปล่านะคะคลิปนี้นะคะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะอย่าลืมซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทางทีมงาน ปู่ร้อยเอ็ดสั่งเน้นแล้วนะคะเน้นหนักๆหวดนี่บอกว่าขนเอารถ เอารถกระบะหรือว่ารถสิบล้อมาใส่เอาเงินมาสั่นแล้วก็ปูไปจุดธูปหมู่บ้านนี่เด้อค่ะเลขตรงกันเป๊ะเดี๋ยวบนเห็นตัวเลขป๊าดอีหยังมาตรงกันคักตรงกันแน่แต่บาทนี้สำหรับเลขที่ปูไปจุดธูปสามโตเลยงามคักแน่เด้อค่ะแม่อะลองเบิงร่องพิจารณาเบิงนะคะสำหรับโค้งสุดท้ายของปู่ร้อยเอ็ดหรือเป็นจังไดนั่นก็ต้องรออีกมืออื่นโค้งสุดท้ายเช้าวันหวยออกอีกที่หนึ่งว่าปู่จะบอกว่าโตได้หนักที่สุดแต่มือนี้นะคะปู่ก็ยังบอกเหมือนเดิมแต่ว่ามันจะมีตัวพิเศษให้อยู่เดี๋ยวจะบนดูก่อนนะคะ อ่าโอเคแล้วก็ผู้ใดที่ยังไม่ได้รับของติดต่อมาด่วนๆเด้ออ่าอีกกล้องนี่นะคะตีกลับมาคุณชัยวัฒน์นะคะคุณชัยวัฒน์อยู่บ้านอ่าอยู่ราชบุรีนะคะติดต่อมาหาใจบุญเด้อคุณชัยวัฒน์ที่อยู่ราชบุรีของตีกับคนไหนยังไม่ได้รับรีบติดต่อกลับมาเลยหรือว่าแอดไลน์ถิ่มไว้เดี๋ยวจะไปไล่เลขพัสดุให้บางคนว่าโอ้ยสั่งแต่สิบเจ็ดผุนยังไม่ได้ของอยู่สั่งแต่สิบหกผุนยังไม่ได้ของหางเทียแอดมินอาจจะเฮ็ดตกหล่นบ่หรือว่าของอาจจะไปค้างอยู่น้ำบริษัทน้ำเพิ่นจังซี่ฝ้าวติดต่อมาแม่บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วงว่าย่านบ่ได้นะจ๊ะเด้อแต่ว่าถ้ายังบ่ได้ก็ติดต่อมานะคะเดี๋ยวรอบนี้มีมีแอดมินเยอะแล้วตอนนี้ประมาณแปดสิบค่ะตอนนี้ออเดอร์เฮา เข้ามาแล้วของออกจากพิธีมืออื่นเนาะจ้ะอาจารย์ว่าแต่ตอนนี้มีเหลืออยู่แค่นี้เด้อสั่งจองได้จ้ะตัวนี้กระปุกใหญ่ๆนี่ห้าเก้าเก้านะคะเนี่ยเนี่ยกระปุกใหญ่ๆนี่ห้าเก้าเก้าแม่ตัวนี้ใส่ดีใส่ใส่คุ้มเลยล่ะแม่เอาอันใหญ่ๆเนี่ยไปเนี่ยโอ้ยคุ้มค่าอีนี้จ้าสำหรับเนี่ยเนาะนี่จ้ะ นี่กระปุกใหญ่ๆนี้ห้าเก้าเก้าแล้วกระปุกนี้สี่เก้าเก้าแล้วมีอีกกระปุกหนึ่งสามเก้าเก้ากระปุกสองเก้าเก้าตอนนี้ยังไม่มีนะคะต้องรอก่อนอาจารย์ว่ากระปุกสองเก้าเก้ายังไม่มีเสียงเงียบไปแล้วแม่ แล้วกันแล้วก็จะมีจักรจันทร์นะคะจักรจันทร์เรไรนะคะเราจะบนหน่อยเบิ่ง จักรจันทร์เรไรออกจากพิธีแล้วอาจารย์ว่าอ่ะผู้ใดที่อยากได้เวลาเสียงห้องนี่เด้อเหลือปูสุดท้ายเด้อหมู่บ้านมามีสามปูมันสั่งจองแล้วอ่ะนี่เวลาเพิ่นสิให้โชคเฮาเนี่ยห้องเขาในโกนหูเฮาเนี่ยติ๊ดติ๊ดติ๊ดได้ยินแบบเออสุดยอดดีแม่เมื่อคืนนี่ใจบุญขนาดรับรับไปได้ยินแสดงว่าอุ้ยงวดนี้ต้องมีโชคอีกแน่ๆเลยก็ได้วางสินะคิดคิดในใจเจ้าของสิเนาะค่ะเนาะอ่ะโอเคแล้วก็จะมีขุนแผนนะคะขุนแผนอุ้มไก่นะคะนี่ขุนแผนอุ้มไก่ นี่ ขุนแผนอุ้มไก่นี่จ้า บูชาองค์ละห้าเก้าเก้าแล้วก็จะมีขุนแผนเล่นสาวนะคะจะมีขุนแผนเล่นสาวอันนี้เหลืออยู่สาม สามองค์สุดท้ายหมดแล้วหมดเลยสำหรับขุนแผนเนาะจ้ะแล้วก็จะมีน้ำมันว่านดอกทองตัวนี้ค่ะโอ้ยผู้ใดได้ใส่นี่นะคะผัวรักผัวหลงผู้ชายรักผู้ชายหลงตัวนี้ดีมากสำหรับน้ำมันว่านดอกทองสำหรับที่ไปค้าขายกับสิมีคาถาสำหรับค้าขายนะคะสำหรับว่านดอกทองปีหนึ่งมีครั้งเดียวเด้อจ้ะอาจจะโชคลาภค้าขายเจรจาตัวนี้ดีมากนะคะอาจารย์ว่าอ่ะสมมติไปหาผู้บ่าวผู้สาวเดี๋ยวที่มีคาถาให้นะคะคุณเป๋อนะคะอีเป๋อมาแล้วนะคะอีเป๋อใส่ละ มีใส่นอกมัน บอกไปว่าไม่ดีในอันอยู่ใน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 อันอยู่เติ้งห่าน เป็นกองกองเป็นตลับนะเด้อพออยู่ในห้องคุณเออ คุณเป๋อเนาะค่ะเดี๋ยวนี้คุณเป๋อให้ตอนนี้น้ำมันเรียกผัวหมดนะนะ น้ำมันเรียกผัวหมดตอนนี้แล้วก็จะมีตะกรุดนะคะตะกรุดสามกษัตริย์ตะกรุดบอ โอ้ย นี่ค่ะตอนนี้จะมีอีเป๋อคุณเป๋อแล้วก็จะมีสาริกาพันล้านตัวนี้สาริกาพันล้านค้าขายโชคลาภตัวนี้สีปุ๊บนี่ลูกค้านั่งเต็มร้านแม่ร้านใส่กรอกนี่ใส่ประจำหุ่มซึบเลือบเลยค่ะสำหรับตัวนี้เด้อสาริกาพันล้านถ้าคุณบอกแม่อยากได้อ่า ล็อกเก็ตสาริกาพันล้านก็บอกว่าเป็นล็อกเก็ตถ้าอยากได้เป็นสีผึ่งก็บอกว่าสีผึ่งสาริกาพันล้านนี่แม่อันนี้อีเปอร์ค่ะตัวนี้อีเปอร์ดีมากเลยนะจ๊ะสำหรับอีเปอร์เนี้ยสุดยอดเลยนะคะนี่นี่ตัวนี้นี่ว้ายมีคาถาให้สุดยอดติดอ่อนป้อนแล้วจะมีตะกรุดสามกษัตริย์ ตะกรุดสามกษัตริย์ตะกรุดน้องแมวตะกรุดเครือเขาหลงสามกษัตริย์มีหยังมีง่าช้าง อ่าเครือเขาหลงแล้วก็อ่าน้องแมวอยู่ในอันเดียวกันนะจ๊ะเนาะแล้วก็ตอนนี้ล็อกเก็ตของเรามาแล้วนะคะล็อกเก็ตต่อเงินต่อทองล็อกเก็ตสาริกาพันล้านล็อกเก็ตเกลือมงคลนะจ๊ะแม่ผู้ใดที่สนใจอยากจะบูชาล็อกเก็ตอันใดลองมาโทรมาสอบถามกันเบิ่งอันนี้คือล็อกเก็ตเกลือมงคลนี่แบบเหลี่ยมๆนี่งามแม่ ใส่ห้อยไปเลยของมีจำนวนจำกัดและอันนี้จะเป็นล็อกเก็ตสาริกาพันล้านก็สวยมากนะแม่นะ นี่เดี๋ยวจะมีล็อกเก็ตต่อเงินต่อทองค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยฮะ โอเคจะมีล็อกเก็ตต่อเงินต่อทองล็อกเก็ตสาริกาพันล้านมี มีให้เรียกทุกรูปแบบเนาะค่ะ ถามว่าน้องแมวยังเหลือบอวติน้องแมวเหลืออันเดียวเด้อนี่ น้องแมวอันใหญ่ๆเหลืออันเดียวและอันสุดท้ายนะคะอ่าเพื่อจะเป็นเจ้าของเพื่อจะเป็นผู้โชคดีลองโทรมาสอบถามเจบุญเบื้องว่าเหลือยังให้บูชาบอเนาะอ่ะโอเคทีนี้เอามาเบิ่งตัวเลขปูเลยว่าปูสิว่าจังไหน ปูแล้วก็มั่นใจค่ะงวดนี้ก็จะไปเบิ่งเลขธูปแล้วจะบุญหน่อยเบิ่งเลขธูปเนาะจ้ะ เดี๋ยวขอเขียนอีกกันเด้อเลข อ่าเขาสิมาเขียนใส่อันเดียวกันของปูร้อยเอ็ด เลขธูปเพิ่นเนาะค่ะติดต่อหมองไหนเนาะคือเต็มแล้วเนาะ เอา เป็นตัวติดต่อให้ เขียนโหลด เลขธูปที่ปู่จุดเมื่อวานนี้นะคะนี่จะเป็นไหนเบิ่งในโทรศัพท์ เห็นตัวเลขแล้วคนคิ้งลูกงามๆเลย <coughs> เนี่ยธูปเพิ่น บอกแม่จ๋างามครับบอนี่ เลขธูปปู่ร้อยเอ็ดนะคะให้มาที่สองสามเจ็ดเลขตรงกันเลยค่ะแม่นี่ปูส่งมาให้นะคะปูเป็นส่งในไลน์มาให้ เลขเลขธูปที่ปู่จุดเมื่อวานนี่สองสามเจ็ดปู่บอกว่าใจบุญเอ้ยซื้อให้ได้เด้อซื้อให้ได้เลขที่ปู่เน้นเนี่ยซื้อให้มันได้ว่าสั่นแล้วจะเป็นขอเขียนลงน้ำเนาะจ้ะเนาะ เลขธูปปู่นะคะ เขียนไปตรงนี้ก่อน เพื่อจะเตรียมหน้ากระดาษ เลขธูปคือ สอง สามเจ็ดเอาหนูเขียนไว้แก่นี่นะแม่เอาใส่อันเดียวของปู่ร้อยเอ็ดนี่ละไปโลด เอา แคปอันนี้มันเป็นเลขแต่มามาตรงกันเนี่ยมาแม่เมืองเลขจุดย่ำไหนตรงกันอ่ะแคปหน้าจอค่ะปู่ร้อยเอ็ดบอกว่างวดนี้เตรียมรถสิบล้อมาใส่เอาเงินเลยมั่นใจแห้งจังไหนนั่นก็รออีกมืออื่นคือเช้าวันหวยออกอีกที่หนึ่งนะแม่เด้อแล้วก็คลิปต่อไปเป็นสามตัวมาสองตัวเนาะค่ะเดี๋ยวมื้อนี้ติมาสรุปเลขดังช่องใจบุญเนาะค่ะงวดเมื่อกี้ให้ที่ห้าสองห้าสามออกห้าสองงวดนี้เราก็มาเบิ่งไปกันว่าเลขดังช่องใจบุญหลายตัวใดเป็นที่สุดอ่ะแคปจอไว้คุณพ่อคุณแม่คะนี่ล่ะปู่ก็เลยอันอยากให้ใจบุญเนี่ยเอามาเว้าสู่ฟังว่าเลขธูปเพิ่นได้ตัวนี้ตัวนี้เด้อนี่เด้อจ้าเลขธูปเพิ่นอยู่ใต้ๆนี่คือสองสามเจ็ดนะคะแคปจอไว้อ่าเดี๋ยวรออีกมื้ออื่นโค้งสุดท้ายหรือว่าปู่มีการเปลี่ยนแปลงในที่บุญที่เฝ้านำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่เนาะจ้าอ่ะโอเคชัดเจนอ่ะคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะขอให้พ่อพ่อแม่แม่รวยยกช่องมืออื่นให้ได้จับเงินล้านเงินแสนกันทุกคนให้ได้ปลดหนี้ปลดสินกันทุกคนนะคะคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ